ดับกลางอากาศ
ดับกลางอากาศวิ่งไประดับ
ติดเครื่องมาได้
ติดเครื่องได้มาได้ลูกค้าเนี่ยที่เห็นเลยคือไปเปลี่ยนกองมาแน่นอนของแท้ด้วย
อ่าฮะ เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนมา
กองแท้อะไรแท้แต่ที่ช่างนงเห็นนะตากล้องมาดูนะช่างนงเพิ่งเปิดฝากระโปรงเพิ่งดูรถช่างนงมองปราดเดียวรู้เลย
อือหือ
นะครับใช่ไม่ใช่เดี๋ยวว่าอีกที ตากล้องเห็นน็อตอะไรนี่ไหม ซูมดูดิ
อือหือ
เห็นไหมเนี่ยน็อตตัวนี้นะน็อตตัวนี้คือน็อตใส่ดินนะ
อ้าว
แสดงว่ารถคันนี้ไปทำอะไรมาเพราะสายดินมันห้อยอยู่นี่ เห็นนะ
อ่า
เนี่ยนี่คือสายดินนะ
อืม
ครับเพื่อนๆดูนะนี่คือสายดินอยู่ตรงนี้นะ
อืม
ไม่ได้ใส่มาเหน็บมานี่ นะ
อ่า
อันนี้สายดิน พวกชุดโครงชุดอะไรคือมันมีความจำเป็นมากนะมิสูตัวนี้จำเป็นจะต้องใส่นะครับนี่แต่ไม่ใส่มาเนี่ยโอกาสที่มันจะวิ่งดับหรือมันอะไรก็เป็นไปได้สูงนะบอกไว้ก่อนนะครับเคสนี้เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้เรียบร้อย
อืม อ๋อ แล้วก็ไปลองวิ่งดู
ใช่ถ้าสมมติมันหายก็คือจบก็คือแค่น็อตไม่ใส่มาตัวเดียว
เออ อ๋อไม่ได้ใส่สายดินต้องพูดงี้
นะ ไม่ใส่สายดินมานะครับสายดินไม่ได้ใส่มาแล้วก็ส่วนเรื่องรั่วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับส่วนอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวโน่ก็ไปลองขับดู
อ่า เขาบอกว่าเขาหามาแบบ สุดๆและหลายช่างแล้ว
บางคนนะโทรมา